สวัสดีพี่น้องช่อง Khun mae thongma paplern นะคะมื้อนี้จะพาไปเมือง วิถีของคนประเทศลาวนะคะพี่น้องพาไปวัดของลาวชื่อวัด พุทธธรรม อันนี้ก็คือสภาพของวัดเพิ่นนะพี่น้อง วัดนี้คือสร้างมาได้ สามสิบปีแล้วนะคะ พวกชุมชนคนลาวเพิ่นสามัคคีกันสร้างวัดนะคะพื้นที่เพิ่นก็กว้างอยู่ค่ะแต่วัดก็ได้ใหญ่เติบนะคะ นี่ใบเสมาเพิ่นนะพี่น้อง อันนี้คือสิมนะคะ ใบเสมามี รอบข้างละสองนะคะ ก็ครบคือกันกับวัดแถวบ้านเฮาล่ะค่ะมี ค้อม มีกลอง ของเพล อันนี้พวกโยมผู้ชายเพิ่นก็เก็บ ของไปถวายวัดนะคะพออ่าใส่บาตรแล้วนะคะไปถวายเพลนะคะ เป็นงานกฐินของ คนลาวนะคะพี่น้องอันนี้ ยายทองมานี่คนไทยก็ไปร่วมงานนำเพิ่นนะคะ กลับมาเมืองสิมของเฮาก่อนค่ะพี่น้องอันนี้ สิมนี่เพิ่นสร้างด้วยฝีมือของคนลาวที่เพิ่นอพยพมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย เจ็ดสิบเจ็ดนะคะ สี่สิบกว่าปีที่แล้วนะคะ ยังมีสร้างมาอยู่ค่ะ สร้างนี่มาสร้างเพิ่นร่วมแรงร่วมใจกันสร้างนะคะซื้อไม้ซื้อหยังมาแกะสลักเอง อันนี้เป็นฝีมือคนเฒ่าคนแก่ของเพิ่น ที่เพิ่นอพยพมาตั้งแต่สมัยสี่สิบปีที่แล้ว นี่ก็หอระฆังค่ะ มีพระพุทธรูปมีหยังครบนะคะเพิ่น บูรณาการไปเรื่อยๆ สถานที่เพิ่นก็ โล่งดีนะคะ สวยงาม แบบพอเพียงแบบพอดี นี่เมืองเพิ่นปั้นหัวพญานาคเลยค่ะ ฝีมือช่างลาวเพิ่นปั้นเอง สิมนี่ก็คือสมัยก่อนเพิ่นก็ใช้ไว้เอ่อสำหรับอั่น พระอ่านหนังสือนะคะ อันนี้เพิ่นก็บ่เปิดให้เข้าเพิ่นว่าจะเปิดให้เข้าแต่ช่วงที่มีการจัดงานบวชนะคะ พวกลูกหลานคนลาวที่เพิ่นอยู่นี่ประจำแล้ว เพิ่นได้สัญชาติฝรั่งเศสแล้ว เพิ่นมาบวชอยู่วัดนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นการแห่กฐินนะพี่น้อง จะแห่รอบวัดสามรอบนะคะ
มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระภิกขุสงฆ์ทั้งปวงซึ่งอยู่จำพรรษาการท่วนไตรมาสแล้วและเป็นผู้สลาดอ่านหูซึ่งอัตถธรรมคืออานิสงส์ห้า มาติกาแปดปริโภทสองของอัจจกธรรมพินทุปัญจุอธิฐาน การและของทั้งมวลควรจะปุพพกฐินทานนี้ได้ก็แล้ว ขอพระสงฆ์ทั้งปวงจงยินยอมพร้อมเพียงกันอนุญาตและสมมติให้แก่พระภิกษุรูปนั้นเถิด
นี่แหละค่ะพี่น้องก็เป็นการทอดทอดกฐินเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ก็ให้พี่น้องรับชมทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะ ดูการแต่งตัวของสุภาพสตรีลาวนะคะเพิ่นแต่งตัวสวยสวยครบสวยสดงดงามนะคะ ขนบธรรมเนียมประเพณีของเพิ่นเพิ่นก็นำมาใส่อยู่ไปทั่วโลกนะคะ พี่น้อง ขอให้พี่น้องทุกคนที่รับชมช่อง Khun mae thongma paplern ทุกท่านมีแต่ความสุขสมหวังนะคะ ถัดไปก็จะเป็นช่วง มวนซืนโฮเซลนะคะ พี่น้อง มีคนไทยสองคนไปเก็บน้ำเพลินนะคะ ชมต่อตอนสองนะคะ